สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่ ชอบในการปลูกต้นไม้นะครับ คลิปนี้ทักทายกันช่วงเช้านะครับ วันนี้นะครับก็เดินเลาะสวนนะครับ แล้วก็ พาทุกท่านเนี่ยนะครับ มาชม การเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับ เอาไว้กินเอง นะครับ นี่ครับของผมก็เลี้ยงไว้นะครับ เพิ่งเริ่มทำนะครับ เริ่มทำเสริมนะครับ จากการปลูกต้นไม้นะครับ ก็มาเลี้ยงกุ้งฝอย นะครับ เลี้ยงปลาหมอเทศนะครับ แล้วก็เลี้ยงแมงดานะครับ จะทำเป็น3อย่างนะครับ เนี่ยนะครับเพิ่งติดตั้งระบบ ออกซิเจนนะครับของปลาเสร็จนะครับนี่ทำเอง นะครับ ระบบออกซิเจนนะครับ ก็จะมี กุ้งนะครับเป็นบ่อปูนนะครับ เลี้ยงง่ายๆนะครับนี่เลี้ยงในบ่อปูน นะครับ เราจะติดออกซิเจนก็ได้ไม่ติดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ติด นะครับ ระบบน้ำนะครับต้องสะอาดพอนะครับ บ่อปูนต้องไม่มีความเป็นด่าง ความเค็มสูงนะครับ ต้องอยู่ค่าเป็นกลางนะครับ กุ้งถึงจะไม่ตายนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ติดออกซิเจนนะครับ ใส่กุ้งเยอะนะครับ กุ้งก็จะตายนะครับนี่ นะครับกำลังสวยๆเลยนะครับ กุ้งก็อยู่ข้างล่างนี่แหละครับมอง ไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ ต้องดูตอนช่วงตอน กลางคืนนะครับ อันนี้เป็นอาหารนะครับ อาหารของกุ้ง นี่ครับเขายังมากินอยู่ไหมครับ ก็จะทำเป็นอาหารก้อนนะครับ เป็นหัวอาหารของกุ้งนี่แหละครับ ก็มา บดนะครับ ใส่ลำ ใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะป้องกันน้ำเสียนะครับ นี่ครับก็จะหา แหนแดงนะครับ หาวัชพืชน้ำนะครับ พวก จอกต่างๆนะครับ บัวนะครับนี่ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะครับเนี่ย แหนหางกระรอกนะครับ มาใส่นะครับ ก็เลียนแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับก็จะมี เริ่มต้นจากเล็กๆนะครับ มีตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 8 บ่อเล็กนะครับ แล้วก็บ่อใหญ่นี่ครับบ่อใหญ่ นะครับ อันนี้บ่อขนาด 4 เมตรนะครับ2 คูณ 5 เมตรนะครับ บ่อนะครับ เป็นบ่อขนาดใหญ่นะครับ เนี่ย ก็เพิ่งลงกุ้งไปเมื่อวานนี้นะครับ กุ้งก็หาง่ายๆครับ กุ้งเราก็ไปดักตามหนองนะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ บางทีก็รับซื้อจากชาวบ้านนะครับ เอามาใส่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะลดต้นทุนนะครับ เราเลี้ยง ทดสอบเลี้ยงดูก่อนนะครับ ถ้าเป็นบ่อนี้เป็นบ่อปลาหมอเทศนะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายน้ำนะครับ ก็ อายุได้เดือนครึ่งนะครับ ก็โตพอสมควรนะครับ เกือบเท่าฝ่ามือแล้วนะครับ เดือนครึ่งนะครับ ให้อาหารวันละ2ครั้งนะครับ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ นี่ฮะเลี้ยงปลาหมอเทศ นะครับ น้ำก็จะออกเขียวๆนิดนึงนะครับ ถ่ายน้ำทุกอาทิตย์นะครับ เพราะว่า เราให้หัวอาหารเยอะนะครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็น บ่อกบนะครับ เพื่อทุกท่านเนี่ยนะครับเผื่อ อยากจะ ทำ ไว้เลี้ยงนะครับ อันนี้เป็นบ่อกบนะครับนี่บ่อกบนะครับ บ่อกบก็จะมีหลังคาคลุมเนี่ยครับกบก็เดือนครึ่งเหมือนกันนะครับ เพิ่งเริ่มทำ นะฮะ ก็ตัวใหญ่แล้วนะครับ เป็นกบพันเนื้อนะครับ กบตัวหนึ่งก็เกือบกิโลนะครับ ถ้าเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จริงๆนะครับ นี่ครับเป็นบ่อกบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อแมงดานะครับ บ่อแมงดานี้กำลังเตรียมนะครับ เตรียมปลูกพืชน้ำนะครับ ทำเป็นบ่อปูนบ่อซีเมนต์แล้วก็เอาดินลงนะครับ ก็เตรียม ปลูกพืชน้ำก่อนนะครับ แล้วก็จะทำเป็นโครงมุ้งนะครับครอบอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบ่อขนาด3 เมตรนะครับ เป็นบ่อแมงดา เป็นบ่อทดสอบก่อนนะครับ เนี่ย ก็พอได้เดินชมนะครับ ทำสวนเสร็จก็ มา เลี้ยงนะครับ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะครับ ไว้กินเอง นะครับ ประหยัดต้นทุนนะครับ ถ้าเกิดเหลือกินก็แบ่งปันแล้วก็ขายนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ ก็มา ถ่ายบรรยากาศนะครับ การทำอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งนะครับ จากการทำเกษตรนะครับ มี บ่อตรงไหนก็สามารถทำได้เลี้ยงได้นะครับ เราอยากกินอะไรเราก็เลี้ยงนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปจะยาวไปครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ